NAKMU TASA bhagavato ARAHATO SAMA SAMPUTASA NAKMU TASA ARAHATO SAMA SAMPUTASA NAKMU TASA ARAHATO SAMA SAMPUTASA ITHA TAPATI PEJAK TAPATI PAPAKARI UBHA NYATA TAPATI PAPANGMI KATANTI TAPATI พิยโยตปฏิทุกติงคโตตีนาโอกาสบัดี้จะรด้แสดงรัสร,รรมเทศนาเพื่อสรองศรัทธาและประลับสติปัญญาของฐานสัตุสนผู้มีคิดคิดส่างสมบุรณบารมีเป็นบุญนารสีเสริมส่างชีวิตให้ประสบความสุขสถาพรสำหรับประทรมเทศนานีเป็นอุสรแก่ ทานทาสสุในโอกาสนี้ม่เชื่อเรื่องว่าโทษเหงความเป็นคนอากตัญยูอันหนึง่งมุคนผูประติสั่าเป็นคนอากตัญยูบหูบุญคุณคนยอมประสบความถุกเดือดหอนทั้งในโดกนีในโดกนาหลังพุทธภระสิที่ไิ้อันเซินมาเป็นหัวขอพระธรรมเทศนาในเบื้องตนว่า อิธทธตปฏิเปจตปฏิเป็นตนเปควมว่าบุคคลผู้ทำส่วยอมเดือดหอนทั้งในโดกหนีในโดกหนาจัดว่าเดือดหอนในโดกทั้งสองยอมเดือดหอนว่าเข้าในเหตุบาปกรรมไว้บุคคลผู้เหตุส่วนั้นได้หับความเดือดหอนอย่างยิง่งความเป็นคนอกตัญญูโบหูคุ้นคนของผู้อื่นที่มีแก่ตน จัดว่าเป็นความสวัวพอทำให้ตนเองเดือดหอนหมมีความสุขความเจริญเซนดูกอกตัญญูต่อพ่อแม่สิทธิอกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ปัะสสะสนอกตัญญูต่อสถาบันศาสศาสนาและพระมหากษัตริย์บุคคลอกตัญญูด,ดังกล่าวนี้จัดว่าประพฤติสวัวไหลหับความเดือดหอนและถือตำหนิที่เตียนจากคนทั่วไป บมมีผูไใหยกหย่องสรรเสริญ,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 ญรเ,เลยมีแต่ถืกประนามว่าเป็นคนเนรคุณตัวอย่างบุคคลประพสววเป็นคนอกตัญโยนีมีอยู่หลายในทั้งในปัจจุบันในในอดีตในโอกาสนี้อาตมาจะขอนําเรื่องของบุคคลอกตัญญูในสมัยขังพุทธกาลซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนได้กล่าวถึงหลายของบุคคล อัตัญญูในสมัยขํงพุทธกาลนั้นเมื่อเราให้ทานทาทัศสสน์ในสหรับหฟังบุคคลอกตัญญูถือพระน,นามหลายนี้คือพระเทวทัตขอทานทาทัศสสน์ทั้งหลายให้ตัง้งจิตตั้งใจสหรับหาฟังเดืองความอากตัญญูของพระเทวทัตต่อไปพระเทวทัตนั้นเป็นพระ ประโยะที่มีความไก่ชิดกับพระพุทธเจ้าว่าเป็นอรสของพระเจ้าสุภพุทธะซึ่งเป็นเศรษฐาจึงเป็นพระเสฐาของพระนางสิริมหามาญาพระมารดาของพระพุทธเจ้าหากเบาเป็นภาษาของสาวบ้านนาก็คือเป็นดูของุ่งพระพุทธเจ้าและพระเทพทัตน์นั้น ยังเป็นพระเสษาของพระนางยาโสธ,ธราของพระเจ้าขณะที่ยังเป็นเจ้าชายศิทธถะดังนั้นหากเว้ายางภาษาเสาวบานากับพระเทพทัตนั่นก็คือดวงของพระพุทธเจ้านั่นเองสาเหตุที่เจ้าชายเทพทัตเสด็จออกผนวนดในพระพุทธศาสนาก็เนื่องมาจากเจ้าชายศิทธทาได้สเด็จออกบวชในไรตัสหูเป็นพระพุทธเจ้า บรรดาเจ,จ้าสายซึ่งเป็นระโอรสถของราชะกูลทั้งสองฝ่ายในภาคกันออกผนวดคิดอาจิตตามพระพุทธเจ้าในบรรดาเจ้าสายที่ออกผนวดติดตามพระพุทธเจ,าาจ,จ้า,ออาเหล่านั้นมีเจ้าสายเทวทัตห่วมอยู่นําและเจะ้าสายเทวทัตนั้นได้ออกผนวดพร้อมกับเจ้าสายซึ่งเป็นสหายหกันหาพระองค์คือเจ้าสายพัทธิยะเจะ้าสายอนุรุทธ,ธะ เจ้าทายอนันทะเจ้าทรายภาคุในเจะ้าทรายิมพิระส่วนอุบารีซึ่งเป็นสร้างกณบกหรือว่าสร้างทัดผมของเจ้าทรายเหล่านั้นก็บวชพร้อมกันในโอกาสนี้อีกด้วยเมือ่อเจ้าทรายทั้งสี่ทั้งหาพระองค์และอุบารีสร้างทัดผมได้ออกผนวดแล้วก็ได้บรรดุรรมในพระพุทธศาสนาคือพระปฏิยาพระอนุรุทธะ พระภคุพระกิมพิละไในบรรดุเป็นพารหัน์พระนุนในบรรดุเป็นพระโสาบันส่วนพระเทศทัตบ์มลายบรรดุมักผลเพียงแต่ไรบรรดุชาตสันโดกีมีอิทธิทดิ์อย่างพุสุสนทั่วไปเส็นสามารถห้อใดสมัยที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเมืองโกสัมพีพร้อมกับพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย ปรากฏว่ามีพระสาชนชาวเมืองโกสัมพีน้มาฟังธทมและเกิดศรัทธาเดือมใสในพระพุทธเจ้าหลายจึงในบริจาควัดใจเซนจีวรนและอาหารบินฑบาตเป็นตนเป็นจํานวนหลายความรุ่งพระพุทธเจ้าและประสงค์สาวกพระชาชนชาวเมืองโกสัมพีเหล่านั้นนอกจากจะมีศรัทธาเดือมใสสูงสุดในพระพุทธเจ้าแนวยังมีศรัทธาเดือมใสในพระสาวบกที่เป็นพระลรหัน์และผู้ใดบรรดุม,มักคผลเป็นพิเศษ เมื่อเขาไปในวัดพระสุสนเ่านั้นมักจะถามถึงพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ผู้ใหญ่เส่นถามถึงพระสารีบุตรถามถึงพระมหาโมคคานะพระมหาสกปะและพระทีบวชพ่้อมกับเททัตหาองค์คือพระพัทธยะพระอนุรุทธะพระปคุพระกิมพิระซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็มีพระสุสนหยกหย่องในกาวกวันถึง แม้แต่พานุนซึ่งบรรดุมักผลสันต่ำเพียงเป็นปัสสาวบันพปัสสนก็หยกย่องเบาถึงเิ้นกันแต่สำหรับพระเทวทัตนั้นเมื่ด้บรรดุมักผลไหลแต่สร้างสมบัติสันโดกีเิ้นเพียงหอได้ปัสสุนจึงบ่สนใจแนะบทธามถึงเมื่อเข้าไปในวัดแนบคอยมีไผ่นำปัจจัยมาถวายพระเทวทัตพระเทวทัตจึงบ่ คอยได้ดาบสักระเส้นประสองค์อื่นเป็นเหตุให้พระเทวทัตหน่อยใจจึงคิดหาอุบายเพเื่อส้่งสัตธาเหลื่อมใสแก่ประสะสนให้มานับถือตนและนำดาบสักระมาถวายตนในรายพระเทวทัตพิจารณาเห็นว่าการที่ตนจะมีคนนับถือหนาถือตาและมีดาบสักระลร้ายนั้นจะต้องในกำลังสนับสนุนจากพระมหากษัตริย์ หรือบุคคลสําคัญในเมืองในบุคคลติดตนเห็นว่าพ่อที่จะสักจูงให้เกิดศรัทธาเดิมใสนั้นมาเป็นผู้บุปถรรมตนให้ได้หับสระดาบสักกระดาษคือพระเจ้าอสสสตูอรดของพระเจ้าพิมพิสารผู้คล้องแขนมกตถึงพระเจ้าอสสสตูพระองค์นี้เป็นเยาวกษัตริย์องค์ รัชทายาทผู้จะไรลคองระสมบัติแทนพระราศิดาในอนาคตปฏิบัติธรรไหลเข้าไปเฝ้าพระเจ้าอาศสศตูด้วยอุบายวิธีที่จะเหตุให้เยาวกษัตริย์บังเกิดศรัทธาเดือมไซน์ในตนนั้นคือใสอิทติทีิไหลจากการบำเพ็ญสานนี่จะมีตนเป็นกุมารหน้อยนำงูผิดมาพันบรรพังกายหกโต คือเอามาพันมือเอามาพันตีนสีโตพันคอหนึ่งโตและเอามาเห็ดเป็นเครื่องประรับทึงหัวอีกหนึ่งโตเหาะไปทางอากาศไปนั่งทึงตักของพระเจ้าอาาสัสสัตตุที่กำลังประทับอยู่ณนาพระราชอุทยานเจ้าท้ายตกใจในตัดถามด้วยพระสุรเสียงสันเครืออว่าเจ้าเป็นไผพระเทวบัต เมื่อทรงเห็นพระสกุมานมีขวามยานตนเองจึงแปลง่างกายก็มาเป็นประสงค์รูปหนึ่งทีโอมจีวอนใส่สังคติในประคองบาทพระเจ้าอาศาตัตรที่กำลังประทับนั่งอยู่ที่พระสุธยานเจ้าใส่ตกใจในทธรรมโดยประสุรเสียงสันเกว่าเจ้าเป็นไผ่พระเจ้ประทัดเห็นพระสกุมานมีขวามยานกลัวตนเอง จึงแปลงด่างกลับมาเป็ียนพระสงค์หนุ่มโูบหนึ่งคมจีวอนส่งผ่าสังกตีระประคองบาทมีอาการนาเดิมใสยืนโยต่อหนาของพระเจ้าอาสัสตูแนวทุนวาก็ถวายพระพรณัติม,มาผ่าคือวเทถะทัตในอดีตคือเจ้าทายในกรุงเทวะทหผู้เป็นประโยชน์ของพระพุทธเจ้าพระเจ้าอาสัสตูทรงเห็นวเทวะทัตเป็นพระมีอิทธิฤทธิหลายสช่นนั้น จึงบังเกิดศรัทธาเดือมใสในถวายอุปธรรมบำรุ่งพระเทวทัตโดยปัจจัยกายเป็นประสงค์สำคัญเฉพาะเป็นที่ขรรพบถือของเยาวกษัตริย์ของรัชทายาทของแขนมคตพระเทวทัตนั้นมีดาบสักกะร้ายแะไในกำลังอุดหนุนจากบุคคลสำคัญในแผ่นดินก็มีคิดกําเหลืมักใหญ่ใข่ที่จะมีอำนาจเป็นใหญ่ในศาส,สนา คิดจะเป็นศาสราบริหารคิดการขณะสง์แทนพระพุทธเจ้าพอจิตคิดด่าหมกเสนนี้ก็เสื่อมจากกิตดิธที่ไดโดยอำนาจสานทันทีพอผู้ที่จะไหลสานส้มมาแสดงดิตได้จะต้องมีจิตใจเป็นกุศลบริสุทธิ์บ่ในคิดสัวแต่เมื่อไรจิตคิดสัวสานก็จะเสื่อมทันทีและอิทธิธิต่ใดจากสานนั้นก็เสื่อมและบ่ซ้มมาแสดงดิตต่อไปได้ ในวันหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้ากําลังส่งสแสดงทำแก่ประชาชนจํานวนหลายนั้นซึ่งมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นองค์ประธานที่พัะเมรุวันเมืองรัสะคือพระเทวทัตนในโดขึ้นยืนว่าข้องอันสดีในถามกลางมหาสนในได้ประกาศหน่วยเสียงดังสัดเจนว่าขาแต่พระผูมีพระภาคผู้เจริญ บัดนี้พระพุทธองค์ทรงสราภาพแก่เถ่าท้ายแแ้้วขอจงในยุทธปฏิบัติภารกิจและใส่ชีวิตเบื่องปลายพักปรนหาความสุขสบายเถินข้าพระองค์ซึ่งยั่งนมเหน่นกว่าขอรับบริหารพระสงฆ์แทนขอพระองค์ในโปรดหมอบอำนาจการปกครองทรงให้แก่ข้าพเจ้าในบัดนี้เถิน พระสสนพุทธบริษัทจำนวนหลายทีกำลังฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าอยู่นั้นต่างพากันเหงื่อที่ริ้ที่บกเคื่อยดียินมาก่อนกี่โเคยคิดมาก่อนว่าว,วระเทวทัตทีเป็นสาวโบของพระพุทธเจา้าจะแสดงกามาหังการมักใหญ่ไฟสูงถึงกับขอเป็นาศาสดาเทศนพระพุทธเจา้าเองแบบนั้นพระพุทธเจา้าทรงยุตแสดงพระธรรมเทศนาไวา้ละตัดกาวพราเทวทัต โดยนำพระไทัยที่เปรียบดย้วยพระมาหากรุณาวาดูกรเทวทัตเธอเป็นประสงค์สาวกในพระพุทธศา,าสนาจงอย่าไหลมีจิตคิดดามุกต่ำสามมีความมักใหญ่ไฟสูงถึงขนาดขออำนาจบริหารสงจากเขาซึ่งเป็นศาสดาผู้ปกครองสงและเป็นพระอุปสาส์ของเจ้าขณะน,นี้จะมีลาบสักกะลายในการังมัวเมาบริโภคลาบสักกะ เอลจงหูหไว้ว่าประสงค์ที่มาบวชในพระพุทธศาสนานั้นเจ้า้องบุติตอยู่ในลาบสักระและพยายามกำจัดความโดกในใจิตใจลาบสักระของสาวโดกนั้นเป็นเหมือนสิ่งสกปรกสำหรับประสงจะรุงมัวเมาบริโภคลาบสักระก็เหมือนกับเจ้ากำลังกินกินน้ำลายซึ่งเป็นสิ่งสปกปรก เจ้าจงอย่าไรมีอัคุจิตคิดอุอบ,บาทหมักใหญ่ไฟสูงเหนะลงติดมั่วอๆอยู่ในนับสักการะอย่างแบบนี้แต่โอวาทที่พระพุทธเจา้าทรงตักเตือนพระเทวทัตนี้มหาสนท่ปสุมนั่งฟังเทศอยู่ในขณะนั้นได้ยินทั่วกันและต่างพากันเสสงสาธุก,การที่พระพุทธองค์งทรงตักเตือนพระเทวทัตด้วยโอวาทที่สุภาพและอุนแห่งต่อพระเทวทัตซึ่งกำลังมีจิตขิดสวัว แต่คำตักเตือนนี้บุได้มุ่งหายต่อพระเทวทัตหากตัดโดยมีพรมหากรุณาต่อพระเทวทัตเพื่อให้เดือความคิดสวัวในบุรุษมัวเมาอยู่ในนาบสักระแต่สำหรับพระเทวทัตผู้กำลังมีจิตหมักใหญ่ใยสูงถือควอมลกและควอมหลงขอบงามจิตใจอย,อย่างนักถึงเมียนว่าจะได้หับโอวาถึกตักเตือนจากพระพุทธองค์เสนนีก็บ่ยอมหาฟัง แนวว่เห็นความผิดของตนครับมีความโกรธแค้นอาขาศพระพุทธเจา้าหาว่าพะพุทธองค์ทรงลกาวประจานตนในถามกลางมหาสนเห็ดใหต้ตนนะครับความอับอายจึงมีความอา,าขาดเกียดแค้นพระพุทธเจา้าหลายกาเกาไเ้อย่างนี้ไปโด,ดยความบ่พอใจแน้บ่แสดงความคารพพระพุทธเจ้าในฐานะเป็นพระอุปัชฌาพระพุทธเจ้า ในทรงประกาศพฤติกรรมที่บดีของพระเทวทัตนี้ให้พระสงฆ์ทอไปในหูเพื่อเป็นการํำหนิโทษตั้งแต่บัตนี้เป็นตนมาพระเทวทัตได้ประกาศตนเป็นศัตรูก้าพระพุทธเจา้าแน่ดนดำเนินการเพื่อกำจัดพระพุทธเจา้าเดี๋ยวเป็นศาสดาปกครองแทนพระพุทธเจา้าแผนการทำอิดพระเทวทัตได้โยยงพระเจา้าศาัตรูให้ทปงประสน พระราศบิดาเดวเป็นกษัตริย์แทนปรากฏว่าพระเจา้าอสสตุรงเสือคำอยู่ยงของพระเทวทัตในช่วงดาเนินการบ่งประสนพระพราศบิดาโดยการเสื่องอาวุธเข้าไปนําในขณะเขาเฝ้าพระราศบิดามหาเด็กผู้ถวายอาราคาพระเจา้าพิมพิสารผู้เป็นพระราศบิดาได้เห็นอาการพิรุษจ,จึงตรวจคนพบอาวุธในกาบทูให้พระเจา้าอยู่หัวทรงสาราบ ได้ประจําพิพิสารจึงหลายทัดถามถึงสาเหตุที่พระราชโอรสจะปงพระราศบิดาเมาื่อทรงสาบวา่าพระราชโอรสประสงค์จะปกจะปงพระสนพระราศบิดาเพื่อจะเป็นพระมหากษัตริย์แทนจึงทรงเหมาะพระรสาสัติให้พระราชโอรสเป็นพระมหากษัตริย์แทนตั้งแต่บัดนั้นเมื่อพระเจ้อาอัสสัตตุได้คล้องราชส,สมบัติในแวนแขนมากดเดงพระเทวทัตก็ได้รับ การอุปธรรมบำรุงอย่างหลวงนายและเป็นที่เคารพนับถือของพระเจ้าอยู่หัวในฐานะเป็นอาจารย์จึงเคิดให้พระเทวรัชมีความกำเริบเสือบสารในวาสนาบารมีของตนพระเทวร,ราชได้สร้างบาปกรรมนักขึ้นไปอีกเพื่อโย่อยยงให้พระเจ้าอสาัาสตูปองพระสนพระราศิดาพระองค์ก็ทรงเสือและไหนทำปีตุขาดองพระสนพระเจ้าพิพิสารพระราศิดา จึงเป็นบาปอนันตาริยกรรมมีผลหายแห่งหลายส่วนพระเทวทัตนั้นก็ได้เดือปฏิบัติการนั้นหุนแหงเพื่อพงพระสนพระพุทธเจ้าหลายขังคือทังที่หนึ่งในจัดคนทีเหม็นธนูไปยิงพระพุทธเจ้าแต่กบฏสมารถเหตุอันตรายต่อชีวิตของพระพุทธเจ้าได้ขังที่สองพระเทวทัตได้ขึ้นไปเถงภูเขาคีสกูฏ กึงหินลงมาให้ทัาพ,พุทธเจ้าที่กำลังเดินจงกรมอยู่ข้างลุ่มแต่พุทธานภาพก่อนหินว่าสามารถที่จะเหตุอันตรายให้พระพุทธองค์สินประนได้เพียงแต่สเก็ตหินมากกระทบพระบาทเหตุห้มีโลหิตห่อขึ้นและมอสิบกกุม,มารากาศแผดประจำพระองค์ในถวายการรักษาให,หายเป็นปกติ การที่ประเทศบัตฐ์เหตุห้พระพุทธเจ้าด้รับบาดเจ็บเลือดตกอย่างออกเส้น,นีจัดวาในทำบาปแห่งเป็นขันอาันตรกรรมในขอโลหิตุบาทคือเหตุห้พระพุทธองค์บาดเจ็บมีพระโลหิตไหลออกคือเดือดได้ออกขั้งที่สามระเทศทัตฐ์ไหลปล่อยสางนาราคิริงกรรมร่งโต๊กมันนั้นให้ไป ทำหายพระพุทธเจ้าแต่สรส้างก็บสามาทำอันตรายได้เพราะอนุภาเพห่งพามีตาของพระพุทธองค์พวมประเพรศของพระเทวทัตที่บอยสากนาาคิริงทำหายพระพุทธเจ้าครั้งนี้เป็นเหตุให้พระส,ะสุสนต่างภากันกาวปะนามสาบแสงพระเทวทัตที่มีจิถดหษหายต่อพระพุทธองค์และภาคกันตำหนิที่เตียนพระเจ้าอาสัสตูููป็นพระราชาของเขียนมากรดว่า พระอ,องค์บ่สมควรที่จะโขบะโยกย่องและบำรุงหน่วยลาภสักระะแก่พระเทวทัตที่เป็นภาพมีความประพฤติว่าร้ายเสนยนิพระเจ้าอาศัตรูก็ท่งด่ายบัตไทที่โบหากับพระเทวทัตพระอ,องค์จึงส่งยกเดิกย่องนับถือพระเทวทัตและท่งหมดบทชัดสำหรับอาหารท่งไปถวาย เมื่อพระราษบอถวายภิกษาอารพระสะสนทั่วพระนครก็บอถวายอ,อาหารบิณฑบาตแก่พระเทวทัตเททยพระเทวทัตนะครับความนำบาจจึงหาทางหลอกลวงเพื่อให้พระสะสนมีสถาเดิมสาตนโดยขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติให้ประสงค์ปฏิบัติในวัตถุหาประการตลอดชีวิตคือหนึ่งถือการบิณฑบาตเป็นวัดสองถือการอยู่ป่าเป็นวัด สถือการนงคม้าบางสกุลเป็นวัดสีถือการอยู่โค่นตนใหม่เป็นวัดห้าถือการบ่อสันป่าแดะเหนือเป็นวัดพระพุทธเจ้าบอส่งเห็นด้วยในบอส่งอนุญาตวัตถุหาประการนี้พอหากส่งอนุญาตจะเหตุห้ยประสงค์นะครับความลำบากเส้นเดืองอาหารมีปาและเนือ้อ เมื่อเศร้าบานยังบริโภคปลาและเหนือและถวายอาหารประเภทนน้เกพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ต้องสันพอพระสงฆ์บริด้ประกอบการงานเลี้ยงสิบตนเองต้องอาศัยเศร้าบานเลี้ยงสีบเพียงแต่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตในสันเฉพาะปลาและเหนือที่ได้มาโดยกวามบริสุทธิ์คือเป็นอาหารที่บริด้เห็นบริยินวาเศร้าบานขาสัตว์ ทำอาหารเผื่อตนได้เป็นอาหารที่บ่นานังเกียรติดังนั้นพระพุทธองค์จึงบอในสรงห้ามบอหายระสงสันป่าละเนือ้อและหายสันสะพาอป่าในเนื้อที่บริสุทธิ์สามประการดังกล่าวแล้วส่วนการปฏิบัติอีกสี่ประการคือการวินทบาทการอยูป่ปาการนงคมผาบาังสกุลในการอยู่คนต้นไม้ ก็เป็นเดืองที่พระองค์บอส่งบังคับประสงค์ต้องถือปฏิบัติตลอดชีวิตแนวแต่ประสงค์ูปใดไจะเดือกถือปฏิบัติตามอัตยศัยของตนดังนั้นเพื่อเมื่อประเทศบัตถขออนุญาตเดืองวัตถุหาประการนี้เพื่อบังคับให้ประสงค์ต่องปฏิบัติพระพุทธองค์จึงบอส่งอนุญาตดโดยเหตุผลดังกล่าวเดียวเมื่อพระพุทธองค์บอส่งอนุญาตวัตถุหาประการตามที่ตนขอ พระเทวทัตขอบพ่อใจจึงได้เหตุการณ์แห่งระสงค์หลายรูปผูมีความูหน่อยในเหลื่มไซในวัตถุหาระกาศออกจากการปกครองของพระพุทธเจ้าในต่างนาทีขึ้นไม่การ,ทรเท่พิะเทวทัตแห่งระสงค์ออกจากการปกครองของพระพุทธองค์เช่นนี้เอินว่าสังกเพศแปลว่าเหตุให้สงให้แต่กัน เป็นบาบแห้งถึงขันเป็นอนันตานิยกรรมเมื่อพระเทวทัตพ้าพระสงฆ์แยกออกไปพระพพทตองค์ก็ทรงหรับสั่งให้พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรและพระมหาโมคคานะไปพาพระสงฆ์ที่ร้องพิษเหล่านั้นกลับมาพระเทวทัตมีความเสียใจที่ภิกษุสาวกของตนถือพระอัครสาวกสองลูกนำกลับขึ้นไป มีสาวกเดือยอยู่เพียงเล็กน้อยเฮ็ดให้เป็นไข่อยู่เป็นเวลาหอดเก่าเดือนพระเทวทัตได้มีความสำนึกผิดต้องการที่จะขอขามาโทษพระพุทธเจ้าในบัณนป่ายแห่งชีวิตจึงให้สาวบกของตนห้ามไปเฝ้าพระพุทธองค์แต่พระพุทธองค์บอทรงอนุญาตให้พระเทวทัตผู้มีความประพฤติวแบบนี้เขาเฝ้า โนกระถังเ้าบกได้นำพระเทวทัตใส่เตียงห้ามไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ฟังเ้าบกคารณีไก่วัดประสิทธวันที่ประทับของพระพุทธองค์พระเทวทัตได้ดูจากเตียงย่อนดินทั้งสองวางลงที่พื้นดินท่านใดน,นั้นแผ่นดินก็แยกออกสูบพางกายของพระเทวทัตในค่อยๆจมลงไปในแผ่นดินขณะที่กระดูกข้าง กำลังข้างอยู่ถึงแผ่นดินพระเทวทัตหล้ข้อข้ามาและกาวคำมโมซาพ,พุทธเจ้าโดยกระดูกข้างของตนแล้วพระเทวทัตก็จมมิดสินชีวิตในแผ่นดินวิญญาณไปตกนรกอเวจีมหานรกไหลหับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสตลอดเวลายาวแต่ด้วยอนิสงส์ที่พระเทวทัตได้ทำบุญไว ก่อนสิ้นชีวิตคือเอากระดูข้างโบูชาพระพุทธองค์เมื่อพ้นจากเสเวยบาปกรรมในอเวจีมหานรกแลดวในชสาสุดท้ายพระเทวทัตได้เป็นพระปเจกพระพุทธเจา้ามีนามว่าอทิสาระทานาสุชนทั้งหลายตามที่อาตมาได้นำเรื่องของพระเทวทัตที่เหตุบาปนักพอความเป็นคนอกตัญญูต่อพระพุทธเจา้ามาเล่าให้ทานทั้งหลาย ในสรารภาพฟังก็เพื่อเป็นนิทัสอุทาหอนซ้อนใจว่าคนที่มีความกะตัญญูโมโหคุณผู้เหตุอุปาการละคุณแก่ตนและยังแสดงความเนรคุณด้วยการประพฤติดวดตอผู้มีพระคุณเสียอีกเช่นพระเทวทัตไหลแสดงอาการเนรคุณต่อพระพุทธเจา้าโดยการพยายามปองปสนของพระพุทธเจา้าจนเป็นเหตุให้พระองค์ด้รับ บาดเจ็บมีเดือดที่พระบาทผลของบาปกรรมนี้เหตุไหนพระเทวทัตต,ต้องไปหาความเดือดหนอนทางปัจจุบันและอนาคตมีอาาัาถธิบายดังไหพนพันนามาโดยประการสนีดังนั้นขอให้สารสุสุทนทั้งหลายจงเว้นจากการพระพฤติว่วอย่าให้มีความอากตันยูเซนพระเทวทัตจงตั้งใจในคุณธรรม คือความกตัญญูหูคุณคนและสนองคุณต่อผู้มีพระคุณแก่ตนจึงจะประสบผลแห่งความดีคือห้หาบความสุขความเจริญทั้งในปัจจุบันในอนาคตในอาวาสาแนแห่งพระธรรมเทศานานีอาตมาขออารัธนาคุณพระรีรนาไทยขออำนาจบุญกุศลที่ทานทั้งหลายเลยมาห่วมกันบำเพ็ญในขังนี้ จงรดนบันดาลในฐานทัสทนทางนายประสบความสุขจิริรสสมบัติพิปัฒนาวงคนสมบูรณ์พุ่นผลในสิ่งที่มุ่งม,มาตรปัฒนาอันเป็นไปโดยสอบประกอบด้วยธรรมทุกประการเอวังก็มีด้วยประการนี้